ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องดักแมลงวันทอง
สวัสดีพบกับน้าชัยเหมือนเดิมนะฮะในเกษตรลอยฟ้าน้าชัย
คือมัน ถ้าปลูกพริกอย่างที่ว่าตระกูลฮอต
นะวันนี้เรามาชมในสวนไร่ๆกันอีกแล้ว
ว่าเราปลูกกินใกล้มันจะออกดอกแล้วมันก็ต้องห่อย
นะฮะว่า มันมีอะไรดีเนาะวันนี้นะฮะ
วันทองในสวน แล้วก็ดักไอ้ตัวเหลืองๆด้วย
ที่น้าชัยจับอยู่นี่นะฮะก็คือ
ถ้าทำในสวนแบบปลูกกระติดนะไม่ต้องทำแบบนั้น
มันห้านาที ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเนี่ย
ไปทำตระกูลของซุปเปอร์ฮอตของเรดฮอตเหลืองเพียกไปก่อน
นะในช่วงนี้ดีมากเลยก็คือประกันราคาไว้อยู่ที่ กิโลละห้าบาทนะฮะหัวดีๆสวยๆอะไรแบบนี้นะฮะจนถึงกิโลละสิบบาท
ต้องพริกไม่ยากทุกอย่าง จะไม่อยากปลูกกันลำเพียงเขาก็เลิกกันเนี่ย
นะวันนี้เรามาดูกันครับว่าในหนึ่งไร่ในการปลูกมันห้านาทีเนี่ยนะฮะ
ตอนปลูกของนอนทอง
ในหนึ่งไร่นะแปดถึงสิบสองเดือน
ตัวที่กันหลายครับ
เราก็จะมีรายได้การขุด
เลิกไปพักนึงปลูก
นะฮะ สองหมื่นบาทถึงห้าหมื่นบาทต่อหนึ่งไร่ นะฮะ <coughs> วันนี้เรามาชมครับ น่าจะเป็นสายพันธุ์ของ
แต่ว่าถ้าเราทำจริงๆจริงๆจังใส่มันทุกก็
เนื้อฟู ตัวเนี้ยนะ ขาวเนื้อฟูใช่ไหมน้องกุ้ง
ใช่ครับผม
ก็น่าจะพอได้อยู่
เออ <coughs> ก็ต้นราวๆสูง
ทำแยกแปลงกับมันเลย
โดยประมาณเนี่ยนะฮะ อ่าก็น่าจะสองเมตรกว่าๆ
โอ้อันที่เป็นพวงๆนะครับขยันพวง
นะคือลำต้นของเขา นะแต่ดินเนี่ยเขาจะปลูกได้ทุกภาคพื้นดินทุกจังหวัด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคกลางภาคใต้นะฮะ
ก็ต้องแยกแปลงเลยถ้าจะปลูก
<coughs> หรือ นะฮะตรงพื้นดินตรงไหนก็ปลูกได้
แต่นี่ก็อาศัยว่าเอาค่าน้ำค่าไฟ
ทำให้ดินร่วนซุยฟูก่อน
เลี้ยง
นะถามหัวหน่วยว่าทำยังไงหัวใหญ่หัวโต
ไอ้ทุเรียนไปก่อนในสวนปลูกทุเรียนก็ไม่ใหญ่เหมือนมันเที่ย
เขาจะมีเคล็ดลับให้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ยากเลยในหนึ่งไร่เนี่ยนะฮะจะใช้
ทุเรียนนี่ถ้า ได้
ต้นพันธุ์
ลูกได้เลย
ที่ไปไปไปปลูกเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณแค่นี้เองนะฮะไม่ไม่ประมาณสักสี่สามสี่ตา
ดินมันไม่แดงเหมือนมันเที่ย
เอาขวางดินเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง
นั่นที่ตอนที่ตอนโทรมาหาผมที่ว่า
อะไรประมาณนั้น นะฮะ <coughs>
ถ้าดินแดงชอบทุเรียนใหญ่เร็ว
ในวันนี้นะฮะก็ถือว่ามาดูในแปลงที่ สิบสองเดือน
ผมมามาปลูกพริกที่
นะฮะ พี่ชายครับขออนุญาตมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องมัน ให้กับลูกหลานของเราได้ดูว่าสร้างรายได้ได้แน่นอน
ครับ
พี่ถือหัวกันมาด้วย
เออประมาณนั้น
หัว หัวที่เราถอน
เอาตรงนี้เลยเดี๋ยวเอาตรงนี้เลย
อ่ะตอนนี้ไง
<coughs> ประมาณนั้นนะฮะหนึ่งหลุมเนี่ย
ครับ
ห่างกันประมาณหนึ่งเมตร นะฮะ
ประมาณ เมตรยี่สิบครับ
ใช่ไหม เมตรยี่สิบเหรอ
เมตรยี่สิบ
แล้วสมมุติว่าถ้าเราเอาใส่ไปในป่าอะไรก็ได้ใช่ไหม
อืมก็ปกติมันก็ต้องปลูกแบบนี้นะครับ
อ๋อ
ป่าของมันเลย
ที่พื้นนี้ก็คือนครราชสีมา
ใช่ครับนครราชสีมา
สู เสริงสางของเราเอง
ครับ
นะก็ ดินนี่เป็นลูกรังอ่ะ
มัน
ใช่ไหม
มันพันธุ์นี้จะชอบดินดินร่วนปนลูกรังครับ
ดินดินรั่วดินลูกรัง นี่ใช้เวลาประมาณ กี่วันแล้วฮะสูงแค่นี้น่ะกี่เดือนกี่เดือนแล้ว
ตัวนี้สิบ
ตัวเนี้ย
สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนปีฝ่า
ครับ ครับ
โอ
แต่ป้กติก็แปดเดือนก็ขุดได้แล้วครับ
แปดเดือนก็ขุดได้แล้วแต่พี่รอจังหวะเฉยๆว่าจะเจอฝันถึงน้าชัยเมื่อไหร่ใช่ไหม
ครับ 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 <laughs> ปีปีนี้มันมันลงมันถูกมันก็เลยขายยากหน่อยนะครับ
เอ อ อ๋อก็เลยว่าเอ๊ะ น้าชัย มาพบเห็นนะฮะก็ตามหาอยู่ในมันตัวนี้
ครับ ครับ
เพื่อไว้เป็นวิทยาทานในความรู้ในด้านการเกษตรว่าพืชที่เราเลือกอ่ะพี่
ครับ
มันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะ
ครับ
ถ้าเราเลือกปลูกมันถูกไหมฮะ
ถูกครับ
มันไม่ใช่ว่าปลูกแล้วตามปู่ย่าตายายเราถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เป็นพันธุกรรมใช่ไหมความจนเป็นพันธุกรรม
<laughs>
ที่ที่ที่เราปลูกกันต่อเนื่องกันมาเนาะ
ครับ ปลูก ปลูกตาม
ปู่ย่าตายายปลูกแล้วก็จนปลูกแล้วก็จน
ครับ
ปีนี้เป็นไงฮะมันค่าสำปะหลัง
ตอนตอนนี้น่าจะจะเหลือบาทกว่าๆครับ
ราคาบาทกว่า โอ้โหตายเลย
ตอนผมถอนแปลงนี้มันเหลือสองบาทสามสิบ
นะ ถอนแปลงนี้ไป
ตอน ตอนที่แปลงนี้ออกอะสอง
แล้ว
สองบาทสามสิบครับ
สองบาทสามสิบ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ประมาณบาทแปดสิบห้า
บาทแปดสิบห้า
ครับ
ในหนึ่งไร่ถ้าเราปลูกแล้วถ้าบอกว่าปลูกมันสำปะหลังเนี่ยหนึ่งไร่เราใช้ต้นตอพันธุ์ที่สับเป็นคืบเนี่ยกี่กี่ตอฮะ
มัน มันก็ต้องอยู่ก็ความกว้างครับ
ความฟ้างเนาะ
กว้างคูณยาว เออเนี่ย
ในปกติมันสำปะหลังปลูกประมาณเจ็ดร้อยต่อหน่ออันได้ไหม
ผมก็ไม่เคยนับกันครับครับ
ประมาณนั้นแหละ จริงหรือ
แต่ที่ปลูกในแปลงใหญ่ผม
ประมาณเท่าไหร่
หนึ่งร้อยยี่สิบคูณขนาดไอ้สามแถวเนี่ยแปดสิบ
อ่าอ่า
แปดสิบห้า
อ่าอ่า
ครับ สาม
ได้เท่าได้กี่ท่อนประมาณ
ไม่เคยเช็คเลยครับ
พันได้ไหมเจ็ดร้อย
เคย เคยจะนับแบบว่าเฉลี่ยหรือคือประมาณสักแปดร้อยต้นต่อไร่ประมาณนี้ครับ
อ๋อก็นั่นไงจะถามอยู่ว่าแปดร้อยแปดร้อยแปดร้อยท่อน
เอา โอ้ ท่อน ท่อนนี่คือต้น
ท่อนเนี่ยนะฮะอ่า
ไม่ไม่ใช่ท่อนนี่ครับ คือต้นต้นพันธุ์เนี่ย
อ่าแปดร้อยต้น
ครับ
แปดร้อยต้นแล้วเราสับเราก็น่าจะได้หลายท่อนเลยดิ
เพราะว่าคนงานเข้ามาเขาใช้เครื่องไงครับ
โอ
ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดปุ๊บเขา
้
เขาก็ต้องทิ้งตรงปลายทิ้งตรง
โอ้ นั่นคือปลูกมันสำปะหลัง
นั่น ใช่ครับ
แต่ถ้ามันห้านาทีไม่ได้
ไม่ได้
มันต้องปลูกห่างกันประมาณเมตรยี่อย่างที่พี่ว่าเนี่ย
ครับ
ร่องก็ต้องฟ้างหน่อยเนาะ
ครับ
ประมาณนู้นแหละสองเมตรนู่นแหละร่องมัน
เพราะโดยเฉพาะมันพันธุ์นี่ชอบห่างๆ
<coughs> ห่างๆหัวใหญ่
ห่างหัวใหญ่ครับ
ในปกติที่พี่ปลูกมันอ่าสำปะหลังเนี่ยเคยได้มาหนึ่งไร่กี่ตันฮะ
ปลูกมันสำปะหลังปกติก็เฉลี่ยห้า
ห้าตัน
ไม่เกินห้าตันต่อไร่
ตีว่าห้าตันต่อไร่
ครับ
ใครจะบอกสิบตันก็แล้วแต่ <laughs> เนาะ
สิบตันทำได้ไหมได้แต่ต้องทำไร่สองไร่
มันน่าจะได้ เออ
แต่แค่จะมาทำยี่สิบสามสิบไร่ไม่ได้ครับไม่ได้
เสร็จเลย ถ้าเราเราคำนวณบอกว่าปลูกมันสำปะหลังได้ห้าตัน
ใครก็ทำไม่ได้ ครับ
มันก็คล้ายกับไอ้นี่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ถ้าเราปลูกไอ้นี่ห้าตัน แล้วเราได้สองบาทสามบาทห้าบาทมันไม่ดีกว่าเหรอ
ครับ
ถ้าหัวใหญ่ๆอ่ะ
ตอนแรกอะพอตาพอตาหัวเข้ามาปลูกตรงเนี้ย
มันก็ราคาดี เออ
ครั้งแรกเลยครับได้ได้พันธุ์เข้ามา
เหรอ
สิบเอ็ดตันต่อไร่ ตรงเนี้ยครับ
ไร่ละพันไร่ละสองพันนะ
ครับ ปลูกณไร่เดียวได้สิบเอ็ดตัน
โอ้โห เหรอ
แต่พอมาปลูกเยอะๆก็เฉลี่ยได้แค่เจ็ดตันแปดตัน
ก็เลยเปลี่ยน ก็เลยเปลี่ยน
ใช่ครับ
ก็ลองมาแหยบไอ้นี่ดู
ครับ
แล้วชายคิดว่าไอ้นี่ชัวร์กว่านะ
ครับ
เออมันขายได้แน่นอนแต่
ตัวตัว ตัวนี้ทุก
แต่มันต้องพ่อค้าไข่พ่อค้ามันเอ
<laughs>
อพี่คิดว่าในหนึ่งกอเนี่ยเอากอนู้นก็ได้กอนี้ก็ได้
ครับ
พี่คิดว่ากอหนึ่งมันมีประมาณได้สักห้าโลไหม เนี่ย
ได้ครับ
อ่าไหนลองดึงให้ดูนี่ดึงขึ้นไหม อ่า ไอ้น้องหนู เดี๋ยวใจเย็นดูดูอ่าอ่า
อือหือโอ้โห
เขย่าด้วย โอ้ยเป็นไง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 
โห หัวใหญ่มากเลยเนี่ย
เออ เป็นไง เอานอนลงไปเลยฮะ วับนอน อ่า
ถึงครับห้าโล
น้าใจคิดว่าหัวนี้กี่กิโลฮะพี่ว่าหัวนี้กี่โล ลงได้ไหม
ได้ครับ
หนึ่งสองสามสี่ โอ้ยห้าโลสบายเลย ห้าโลถึงสิบโลนี่ขนาดท่อนเล็กๆเนาะ
ยิ่งยิ่งถ้าได้ใส่น้ำยศปุ๊บแล้วก็ให้ปุ๋ยตามรอบ
กอเล็กๆ อืม เนาะ
สิบกิโลก็มีครับ
แล้วถ้าปลูกระยะนี้นะใจคิดว่าที่เขาปลูกกันอ่ะมันไม่ใช่เจ็ดร้อยแน่เลย ถูกไหมไร่หนึ่งอ่ะเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยหลุมเนาะ
ครับ ไม่ใช่เจ็ดร้อยหลุมนะครับ คือที่เขาใช้ต้นพันธุ์
พัน
เขาใช้เป็นต้นเขานับเป็นต้นกันที่เขาตั้งเอาไว้นะครับ
หรอมันน่าจะมากกว่านั้น ถ้าประมาณสักพันหลุม พันหลุมเอาตีว่าเจ็ดร้อยหลุมก็ได้
มันก็ต้อง
เจ็ดร้อยหลุมต่อหนึ่งไร่ในการปลูก
ครับ
คูณด้วย คูณด้วยห้าเจ็ดห้าสามห้ามันก็สามตันห้าแล้วอ่ะ
ครับ
เฮ้ย สามตันห้าคิดง่ายๆถ้าก่อแค่นี้ถ้าใครทำใหญ่วันนี้ค่อยว่ากัน
ว่า
นะฮะลองคูณราคาตามที่สมมติหัวมันใหญ่อ่ะหัวมันใหญ่ไม่มีหัวเล็กอ่ะ
ครับ
ตีไปสามบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทแล้วแต่ แล้วใจคิดว่า <coughs> ทำมันในเนี่ยมันน่าจะได้ไร่ละหนึ่งหมื่นบาท ถึง
มัน
ห้าหมื่นบาท
มันก็น่าจะได้
เราเรากะช่วงห่างไว้เลยเพราะบางคนทำดีไง
ครับ
ถูกไหม
ถ้าทำดีผลผลิตสูงๆมันก็ได้
ถูกต้อง ห้า อ่าเขาเรียกว่าหนึ่งหมื่นถึงห้าหมื่นได้
ยิ่งตอนราคาดีๆนั่น หกบาทเจ็ดบาทนะ
ว้า
ถุงถุงถุงละเจ็ดสิบ
ว เออนี่นี่เรามาพูดถึงว่าให้เกษตรกรเนี่ยได้รู้ว่าเราเลือกมันได้
ครับ
เพราะนั้นแล้วเราไปปลูกไร่ละพันสองพันทำไม ถูกไหม
ครับ
พูดมากได้โดนตบปากใช่ไหม
<laughs>
ดังมากเลยไอ้มันเนี่ย
ใช่ครับ
นะแต่ไม่ใช่มันสำปะหลังนะฮะแต่มันเป็นมันห้านาที
ห้านาที
เพราะฉะนั้นและตรงนี้ถือว่า ผู้แนะนำของเราหัวหน่วยไปไหนไม่รู้อายนะฮะพี่ฝน <laughs> พี่ฝนธนสุนทรนะฮะ โอ้พี่ฝน ไปไหนแล้วนะ
ออกไปแล้ว
<coughs> ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในวันนี้ที่พี่ปล่อยเป็นวิทยาทานเนาะ
ครับ
อ่าเสร็จนะชัยทีนี้นะฮะก็ลองคิดดูนะครับ ปลูกมันห้านาทีกับน้าชัยอย่าลืมทักมาที่ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ แปดจะเพิ่งลบออกนะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกี่ปีกี่เดือนแล้ว
ครับผม
มาเปรียบเทียบกัน
อืม
ไอ้นี่ขุดได้ มาดูฮะไอ้ที่ขุดไม่ได้
ที่เรายกออกเนี่ยมันจะไม่เสียใช่ไหมครับ
อ่าไม่เสีย ไหน
เนี่ยครับอย่างหัวเรายกออก
โอ้ไม่เสียหรอกเดี๋ยวน้าชัยเอากลับบ้านเลย
อ๋อครับครับ
อ่ะเนี่ย นี่กี่เดือนแล้ว
สี่เดือนครับ
สี่เดือนแล้วอยากรู้ว่าหัวมันเท่าไหร่พี่สละหน่อยดิ ความรู้ไอ้น้องกุ้ง
ฮะ
ถ่ายให้ดีๆน้องกุ้งมันเป็นความรู้ที่ชัดเจนเลยนะ
ฮะ
อ่ะมาดูกันครับสี่เดือน
นี่ครับ เริ่มมีหัว
อืม
อืม
มีเริ่มหัว
มีหัวแล้วครับ
หนู
ฮะ
ทำให้ดี
ฮะ
เออ สี่เดือน มันห้านาทีนะฮะ
โอ้ผมไม่คิดว่ามันจะใหญ่เกินโป้มือ แต่ตอนนี้ใหญ่แล้ว
ว้า เห็นไหมฮะสี่เดือนสี่เดือนเนี่ยถ้านับอีกสี่เดือน
ครับ
เป็นแปดเดือน
ครับ
หรือถ้าให้สิบสองเดือนก็ได้ถ้าหัวมันใหญ่ดี
ครับ
เนาะอ่าถ้าไว้สิบสองเดือน
ถ้าเต็มสิบสองเดือนก็เนี่ยประมาณแขนเนี่ย
มันก็จะ เท่าขานะชัยเออเท่าแขนนะชัยนี่แหละ
ครับแขนเนี่ยครับ
สบายเลย นี่ขนาดสี่เดือนนะ
ครับ
โอ้โหนะชัยว่าถ้าไม่มีตังก็ขุดได้แล้วล่ะ กินได้นะเนี่ย
ครับ
ทำไปเล่นไปถ้าใครไม่มีตังขุดขายได้นะฮะแต่มันได้น้อยหน่อย
ครับ
ทนอีกสี่เดือนนะเนาะแปดเดือนกำลังสวยเลย
ครับ ประมาณสัก
ให้หัวมันเท่านี้เนาะ
เดือนกันยานะครับ
เออ
กันยาตุลา
อ่า
แต่มันจะไปออกช่วงฝนชุบพอดีแล้วมันจะเอาออกลำบากมากเลยครับ
อืม เดี๋ยวอ่ะพี่ถือ
ครับ
สุดยอดเนาะ เห็นไหมฮะแปดสี่เดือนแต่ถ้าเราทนอีกสี่เดือนเราก็มีตังค์แล้วเนาะ โอ้สบายเลยล่ะ นี่พี่เคยใส่ปุ๋ยมั้งยังเนี่ย
ได้ฉีดแต่ทางฮอร์โมนทางใบสองรอบครับ
ใช่ไหม
ครับ
เนี่ย โอ้ยหวานน่ะ
<laughs>
หวานมันมันแก้วเลยอะ
ครับ
อืมมันพันธุ์นี้จะเป็นอะไรที่เอกลักษณ์ของเขาคือหวาน
หวานมากเลยพี่
หวานนุ่มหอม
ครับ
หวานหวานนุ่มหอม นี่ขนาดยังไม่ได้ต้มเลยอะ
แต่แล้วยามต้มมันมันจะเปื่อยง่ายด้วยครับมันมันมันเขา
อืม
อืม
เรียก
หวาน
ถ้าภาษาโคราชเขาเรียกที่ว่า
นะไม่ได้แกล้งว่านะมันหวานจริงๆ
มัน
อืม
ภาษาโคราชเขาเรียกสุน่ะ ที่ว่ามัน
สุอ๋อ
อืม
สุสุ
มันสุ
ครับมันจะสุอร่อยนะครับ
อ่า
สุดยอดเลย
ไอ้สุสุนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะที่ที่
อืม
คน
นะ
ขนาดสี่เดือนเนาะ
เห็นเห็นคนเฒ่าต้มว่าสุดีสุดีนะ
อันนี้พี่ปลูกกี่ไร่นะครับ
ทั้งหมดกี่ไร่พี่
เกือบเกือบสิบไร่นะครับ
เกือบเกือบสิบไร่เนาะ
ไม่ใช่โอเค
ครับประมาณเกือบ
โอเคเนาะ
ยาจะวอ
สิบไร่นะ
ตำแหน่ง เรียบร้อยจบ
อืม
วันนี้อย่าลืมนะทำรายการเพื่อว่าให้ลูกหลานเราได้ดูเนาะ
ครับ
ได้ศึกษาว่าเราสมควรที่จะเลือกมัน เราเป็นผู้ลิขิตได้ใช่ไหมชีวิตเรา
ครับ
เลือกคู่ครอง
ครับ
เลือกสถานที่อยู่
เราสามารถเลือกได้
เลือกได้สวยหรือไม่สวยหล่อหรือไม่หล่อนิสัยดีหรือเลว
ครับ ครับ ครับขยันหรือว่าขี้เกียจอะไรเราเราสามารถดูได้ครับ
<laughs> ขี้เกียจ หรือว่าขยัน อ่าสูงหรือต่ำเราเลือกได้นะฮะที่อยู่อาศัยเราก็เลือกได้เพราะฉะนั้นแล้วลิขิตชีวิตอาชีพ
ครับ
ปลูกมันเราก็เลือกได้เลือกพืชได้วันนี้ในหนึ่งไร่เงินหมื่น
ครับ อย่างผม
และหลายๆหมื่นได้
ครับ
มันห้านาทีกับพี่ชัยในโครงการเกษตรลอยฟ้านะชัยครับ
<chuckles> สวัสดีครับ
โอเค